หนึ่งสองสาม
จอด
เออ
แคบ
มาดูเส้นทางนะครับเส้นด้านล่างนะครับก็จะเป็นทางหลวงสองหนึ่งนะครับที่มาจากรังสิตมาจากสระบุรีนะครับแล้วก็เข้าเพชรบูรณ์นะครับเส้นแนวนอนนะครับก็จะเป็นทางหลวงหนึ่งสองนะครับขอนแก่น พิษณุโลกนะครับเส้นที่เราวิ่งขึ้นภูทับเบิกก็จะเป็นสองสามเจ็ดสองเส้นสีเหลืองนะครับทุกคนจุดเริ่มต้นในคลิปก็จะเริ่มต้นที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับมาจากพิษณุโลก ผ่านวัดผาซ่อนแก้วนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงไปอย่างเดียวครับไปเลี้ยวอีกทีก็ เซเว่นเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นภูทับเบิกแล้วครับเส้นภูทับเบิกดูง่ายครับเป็นเส้นจับเส้นหลักที่พักก็จะอยู่ซ้ายขวาเท่านั้นเองเส้นทางขึ้นภูทับเบิกเป็นทางขึ้นเขานะครับช่วงไหนเป็นโค้งชัน speed ส่งรถได้ก็ส่งนะครับ แล้วก็ถนนค่อนข้างดีครับแล้วก็จุดสิ้นสุดก็จะอยู่ที่ด่านภูทับเบิกและจุดชมวิวสูงสุดนะครับ จุดนี้ก็เป็นทางหลวงหนึ่งสองนะครับ สองสามเจ็ดสองเลี้ยวซ้ายนะครับไปภูทับเบิก ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นอำเภอหล่มสักตรงไปก็เป็นทางหลวงหนึ่งสอง เลี้ยวขวาไปจังหวัดเพชรบูรณ์ เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางหลวงนะครับสองสามเจ็ดสอง เส้นทางไปภูทับเบิก ด้านหน้าเป็น แยกนะครับเป็นสี่แยก แยกนี้มีเซเว่นอยู่ซ้ายมือเราเลี้ยวซ้ายมานะครับเป็นสามแยก ถ้าตรงไปก็ไปลมเก่า ตรงเซเว่นเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเส้นทางขึ้นเขา จุดนี้ทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ
ลงลงไหมครับ ลงไปถ่ายรูปไหม คันหน้านี้เรารู้สึกว่าเราจะตามเขาไม่ได้
เราทางขึ้นภูทับเบิกนะครับก็จะประมาณนี้
เพราะว่าเขาชะลอเกินไปครับ
โค้ง S
ที่เขาจะสปรินขึ้นนะครับ เขาช้าไปหน่อยนะครับเขาตีโค้ง นั่นไงถ่ายรูปแล้วครับแอบถ่าย มีมีปาปารัสซี่ด้วยไหม
เขาถ่ายก็ถ่ายรูป ก็รอไปเอาภาพถ่ายได้เลย ภาพสวยครับผม
มันต้อง
ทางโค้งโค้งชัน
ชะลอทำไมวะ
ว่าแต่โค้งก็ใช้ได้อยู่นะก็ถือว่าโค้งชัน แต่ถนนดีขึ้นได้ต้องรู้จังหวะ ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ว่า ต้องอะไรมาก
มาจากสกลนคร
ถือว่าขับง่ายนะ
ชิลไปเลย
เออแต่โค้งมันก็โค้ง เอส นั่นแหละ เอาเส้นทางขึ้นภูทับเบิกครับ เส้นที่เป็นทางโค้งชัน ให้ดูกันว่าประมาณไหน เอายังขึ้นต่อเนื่องครับ โค้งยังขึ้นชันต่อเนื่อง
เซ็งกับมัน
โค้งซ้ายโค้งขวาครับก็ขึ้นสูงมาในระดับหนึ่ง เส้นทางภูทับเบิก นี่ก็โค้ง เอส ครับ หักซ้าย หนึ่งสองสามโฟโต้ โอ้ช่วงช่วงนี้เนี่ยโค้งขึ้นอย่างเดียวเลยนู่น โอเคอยู่แต่ถนนดีนะ แต่ก็ ชันถือว่าชันอยู่ อาจจะเป็นเนินมัน ให้ชมกันยาวๆช่วงขึ้นภูทับเบิกครับ
อ้าวจอดอะไรตรงนี้ รถเขาไม่ใช่แรงส่งเลย รถกระบะเขาไม่ใช่แรงส่งเลยไม่
อุ้ยต้องสปีดส่งนะ
ไม่มันหย่อนไงมันช้า
ช่วงโค้ง
เรา speed ไม่ได้
คันหน้า
เออมันหย่อนก็ถามว่ารถมันไม่ใช่แรงส่งไงวะ เพราะมันจะเข้าทีมันขึ้นทีมันช้าช้า งงมาก นี่เห็นไหมเขาขึ้นช้ามากเลยเขาไม่ speed ส่งเลย
โอ้มีไอหมอกด้วยครับฝั่งขวา
ไม่ speed ส่ง
ตอนนี้ก็ค่อนข้างขึ้นสูงมาในระดับหนึ่งนะ
รำคาญเหี้ย ไปไปไป ไปเถอะกูรำคาญแม่งว่ะ
อ้าวยังเป็นจุด ขึ้นเขาอยู่นะครับภูทับเบิก นี่เอสซ้ายครับ แต่ถนนดีครับอันนี้ ไม่ใช่ถนนไม่ดีนะก็ขับ ถือว่าแบบ แต่มันอาจจะชัน ขึ้นเขา
คืออยากให้มันขับ แรงส่งคิดว่ารถเขาต้องใช้แรงส่งนี่ให้คันนี้มันตามไป
อันนี้ก็ขับ ตามก้นกันไปครับ ก็จะมีกระบะด้านหน้าอยู่สองคันนะครับ คันขาวอยู่ก่อนแล้วก็มี อีซูซุนะครับตามหลังกระบะคันหน้า
เดี๋ยวรอสักพักก่อน
อันนี้น่าจะสูงแล้ว
โอ้ยมีแต่หมอกนะครับมองไม่เห็นเลยเลยครับ
คือสูงเลยอันนี้
โอ้ไหลจนทันมันช้า เห็นไหมบอกว่าช้ามันช้าจริง อ่า เสียจังหวะเลย ขับรถคนไม่เผื่อคนอื่นเลย
พอขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็จะไอหมอกเยอะมากครับวันนี้ ก่อนหน้านี้ฝนน่าจะลงครับนี่ ดูดิไอหมอกเพียบเลย
เออทนไม่ได้ครับปาดกันแล้วครับโอ้คุณน่าจะมีโอกาสแซงนี่ แม่งไม่น่าจะ
โอ้รถบ้านมีรถบ้านด้วยนะเนี่ย มีรถสวนมีรถสวน
เอ้ยทำไมทำงี้วะ
บ้านรถบ้าน
ไปไม่ได้ติดสาย สมน้ำหน้า
ได้บรรยากาศคนละแบบ
ไม่โอเค ไม่เห็น
จุดพักรถ โอ้โหมองไม่เห็นถนนเลย อ้าวหายแล้ว ได้แล้ว อันนี้ขึ้นมาด้านบนภูทับเบิกแล้วครับ วันนี้ไอหมอกเยอะ เยอะมากเยอะเยอะเลยอะ แล้วมองไม่เห็นวิวอะไรครับ ต้อง ต้องรอฟ้าเปิดหรือเปล่ามันจะเปิดไหมเนี่ยแบบนี้
ฟ้าปิดซะงั้น
ดูดิ โอ้โห
ฟ้าปิดซะงั้น
บรรยากาศครับบรรยากาศด้านบนนะครับ ภูทับเบิก ปีสองพัน ยี่สิบสาม ฤดูฝนนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้
ฟ้าปิดซะงั้น
เอ๊ะเพจโฟโต้วิวเนี่ยเขาถ่าย ถ่ายยังไง
ถ่ายไปทำอะไรวะ
เออนั่นแหละเราก็
ลองไปถามเลย มีใครรู้มั้ง
เป็นไงครับบรรยากาศด้านบน
จะถึงจุดชมวิวแล้วเราคงไม่ได้ชมแล้ว
นู่น
แอบถ่าย
เขาถ่ายเราก็ถ่าย
มองเห็น มองเห็นเหรอ
โอ้โค้งตรงนี้ครับ
ตะวัน
สวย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  เป็นไงล่ะสุดยอดเลย นี่แหละไม่ใช่ได้เห็นง่ายๆนะไอหมอกด้านบนภูทับเบิกเนี่ย
โอ้โห
ขาวโพลนเต็มไปหมด
วิ่ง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 มาทำอะไรวะเนี่ย
เขาจะวิ่งมาถ่ายรูปหรือเปล่า
ภูทับเบิกลานสวรรค์โอ้ยอยู่แถวนี้เลยวะ ทับเบิกลานสวรรค์ สวนสวรรค์ ไม่ต้องไปแล้วจุดชมวิวต้องหาที่พักแล้วเนี่ย ดูส่งคงได้แค่นี้ว่ะ โอ้ ถ้าพรุ่งนี้เป็นอย่างนี้ก็จบชีวิตแล้ว หมีหนีเที่ยวอ๋อมันเป็นเพจอะไรนี่วะ ถ่ายไปลงเพจดึงคนให้เข้าไปดู
อ๋อเหรอ
เราก็เคยไปเอาเอาอันนี้จากมัน โอ้โหเยี่ยมมองเห็น เคยไปเอาภาพ
ต้องช้าๆนะมองไม่เห็นว่ะ
เหรอพูดเพื่อ นะ พูดเพื่อ <laughs> ได้อะไรจากการบอกต้องช้าๆ โอ้โหถ่ายข้างนอกไอ้นี่
เป็นไงล่ะด้านบน นี่ไอหมอกนะครับนี่ไอหมอกทั้งนั้นเลย โอ้ตั้งแต่เดินทางมาภูทับเบิกนี่ไอหมอกมาวันนี้เยอะสุดแล้วเนี่ย เยอะมากอะถ้าเทียบกับ ที่อื่นๆนะ เยอะจริงขาวแบบ มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โห
อ้าวฟ้าเปิดแล้วนี่
เห็นแล้วเห็นพวกเดียวกัน เหนือฟ้าไล่เพียงฟ้า ว่างค่ะว่าง พักบนดอย มอนทรีออล ขับตาม
นั่นป้ายสูงสุอะไรสวรรค์อะไรเมื่อกี้นะ
ฮะ
เด่นป้ายสวรรค์
อืมอยู่แถวนี้แหละ
ซ้าย
แต่แบบ แต่จะจะพาไปจุดสูงสุดไง
เหรอ จุดชมวิวนะ
ชมวิวที่เขาเขียนไว้ปักไว้
อืม ไปตั้งหลักก่อนครับ
มึงแซงโค้งนะมอไซค์มึงเก่งเกินไปหรือเปล่า เห็นรถยนต์อยู่ ไล่โอ้คงเป็นอย่างนี้ย
ขุนเขาทะเลหมอก
อ๋อวิวตรงนี้จริงสวย ของ
โอ้ดูท่าทางฝนน่าจะลงแล้วเนี่ย ส่งเลยเลย
อีกกี่กิโล สองจุดเก้า ตกแล้วครับฝนตกแล้ว แล้วแต่จุดครับจุดจุดนี้มองไม่เห็นแล้ว หมดกัน แคมป์วิวหมอก ทับเบิก
ฝนตก
มอไซค์มาได้ไงวะเนี่ย โอ้ยชีวิตมึงทำไมมาจอดทำไมวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วครับ
มึงจะ ใจบ้าบิ่นไปถึงไหนวะ โอ้ยเหี้ย ไหวแล้ว
อ๋อด้านบนฝนฝนลงแล้วนะครับภูทับเบิก ก็ปิดคลิปแค่นี้ครับฝนตกแล้วด้านบน จุดสูงสุด
เปล่าหรอก
มาถึงจุดชมวิว ภูทับเบิกแล้วนะครับเนี่ยยอดสูงสุดแล้ว ก็จะบริเวณนี้เดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับ เปิด ไม่รู้ว่า
ขึ้นไม่ใช่เหรอ
ฝนตกด้วย
ขึ้นทาง
เมินฝนตกด้วยอ่ะจะ เป็นยังไงไม่ทราบนะ แต่ถ้าถ้าฟ้าไม่เปิดก็อาจจะยากละ จุดชมวิวภูทับเบิก ฝนตกครับจุดชมวิวสูงสูงสุดของภูทับเบิก ดูดิ นู่นมองไปด้านล่างครับ